สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ หะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบแด่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์กับสังคมพวกเรา นับวันเราก็จะเห็น สิ่งที่ ไม่ค่อยพบไม่ค่อยเจอ เหมือนในอดีตนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ ธรรมชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมา หลายเรื่องราวในชีวิตเรา เป็นเรื่องราวที่ พวกเราเองบางครั้งก็ลืมนึกถึง ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สุขภาพร่างกาย หน้าที่การงาน โดยเฉพาะช่วงเวลาที่พี่น้อง กำลังอยู่ในยุคที่ อาจจะเป็นอีกยุคหนึ่งที่เราเรียกว่า ข้าวยากหมากแพง ธุรกิจหลาย ตัวนะครับก็ถูกปิดลง อันเนื่องมาจากปัจจัยมากมายที่เราเห็นอยู่ เรื่องของโรคระบาด ที่ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเรา แล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งของค่าครองชีพ ที่เราเองอาจจะต้องเจียดเงินของเราเองส่วนหนึ่งเพื่อ ให้ได้มาซึ่ง การตรวจตรา หรือสังคมเองก็ถูกบังคับเรา ครับให้สิ่งที่เรียกว่า ไม่ได้อยู่ในวิสัยทัศน์เราก็ต้องใช้เป็นค่าใช้จ่ายที่อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ทั้งหมดทั้งปวง นะครับนั่นก็คือบททดสอบที่เราเองกำลังเข้าไปสู่ฟิตนะห์ที่ยิ่งใหญ่ นับวันนับเวลาแล้วก็รุนแรง แล้วก็ เป็นบทเรียนใหม่นะครับที่ ดูเหมือนยุค ก่อนหน้านี้เราไม่เคยเจอกันมาก่อน พี่น้องครับ แน่นอน ในช่วงเวลาคับขันของชีวิต ในช่วงเวลาแร้งแค้น ปากกัด ตีนถีบ กับการที่จะต้องประคับประคองชีวิตครอบครัว ปัจจัยที่เราจะต้องจำกัดจำเคลียร์ ในการที่จะประคอง ค่าใช้จ่าย ในแต่ละเดือนแต่ละวัน ให้มันสามารถ ข้าม ช่วงเวลาลำบากได้ก็คือส่วนหนึ่งที่เรา ก็ต้อง ใช้ความพยายามในการดูแลครอบครัวของพวกเรา สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมา สำหรับคนที่มีอีมาน เราก็อัลฮัมดุลิลละห์กับคนกลุ่มนั้นที่เขาก็ยังยืนหยัดอยู่ในคำสอนของอัลอิสลามถึงแม้ว่าจะลำบากในชีวิตขนาดไหนก็ตาม แต่ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ อีมานไม่ค่อยเข้มแข็ง ด้วยกับสิ่งที่อยู่ต่อหน้า บางทีก็ทำให้ เผลอไผลในการเข้าไปสู่สิ่งที่อัลอิสลามห้าม ในเรื่องของการทำความชั่ว อาจจะเป็นเรื่องของการ ลักเล็กขโมยน้อย เรื่องของอารมณ์ เรื่องของตาช่างนะครับที่บางทีเราก็อยากจะให้กำไรมันเกิดขึ้นกับพวกเราในการค้าการขายจนบางครั้งก็ลืมนึกถึง คำสอนของอัลอิสลามจน เป็นเหตุทำให้เราเองบางทีก็เผลอไผล ในการ ที่จะตรีกรอบตัวเราให้อยู่ในคัลลอของอัลอิสลาม แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับเรา ก็ยังมีบทหนึ่งของศาสนาอิสลามที่ท่านนบีสอนกับพวกเราก็คือการ ให้คำตักเตือนผู้คน โดยเฉพาะคนที่มีหน้าที่นะครับที่เราเรียกว่าโต๊ะครู อิหม่าม กรรมการมัสยิดหรือคนในสังคมประธานชุมชนหรือใครก็ตามที่ ต้อง ให้คำตักเตือนในคำสอนของอัลอิสลามเพื่อที่จะทำให้คนเหล่านั้นเขาไม่ได้ ก้าวออกไปสู่อิสลามจนกระทั่ง ที่เราเรียกว่ากู่ไม่กลับ หรือ ทำให้เขานั้นเตลิดออกจากอัลอิสลามอิสลามจึงมีบทเรื่องของ อัลอัมรุบิลมะรูฟ ก็คือการเตือน กันให้ทำความดีการให้กำลังใจในการที่จะให้ผู้คนได้ ทำความดี วันนะฮ์อานิลมุงกัรและในขณะเดียวกันอิสลามก็ให้เราได้ตระหนักถึง โทษที่มันจะเกิดจากการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ จึงให้พวกเราได้เตือนกันห้ามปรามกันในสิ่งที่มันเป็นความไม่ดีที่มันจะ ลุกลามในสังคม แต่ถึงกระนั้นนะครับการเตือน มันก็มีบทบาทที่อิสลามสอนกับพวกเราเอาไว้ มากมาย เราเองต้องบางครั้งต้องนึกถึงบทบาทเราหรือหน้าที่เราว่าการที่เราจะเตือนคนคนหนึ่ง ที่เห็นว่าเขา ทำตัวไม่ดี ในหลักการศาสนาอิสลามเราต้อง คำนึงถึงตัวเราเองก่อนว่าเรากับเขาณจุดในสังคมนั้นเราอยู่ในสถานะใด สถานะเพื่อนสถานะ ผู้ปกครองสถานะของภรรยาสถานะของลูกสถานะของ อิหมัมหรือเราเป็นแค่เพียงคนธรรมดา ในหมู่เก็มเราในหมู่บ้านเราเราก็จะได้ รู้ถึงหลักการในการที่จะ หวังดีกับคนคนหนึ่งด้วยกับการเตือนเขานะครับดังนั้น ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงใคร ที่ หลงห่างออกจากอัลอิสลาม หน้าที่เราคือการเตือน การเตือนเหล่านี้นะครับมันมีบทที่อิสลามได้วางกรอบเอาไว้ ฉะนั้น ผู้ที่เป็นผู้นำครอบครัวผู้นำสังคม หรือผู้ที่ดูแลคนหมู่มากนะครับ โดยเฉพาะกิจการกิจกรรมของพี่น้องมุสลิม เราอาจจะสโคปหัวข้อเรื่องให้เข้ามา ในกลุ่มของคนที่เป็น ผู้นำชุมชน รวมไปถึงอิหมัม นะครับหรือผู้ที่มีหน้าที่กรรมการหมู่บ้านกรรมการชุมชนหรืออะไรก็ตามว่า ลักษณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนกับพวกเราก็คือ เราในขณะที่เราเลือกสรรคนเหล่านี้ขึ้นมา เราเลือกเนื่องจากผลงาน ที่เห็นประจักษ์ได้นะครับจากการที่เขามีความสามารถหรือขีดความสามารถในการที่จะให้เขามาเป็นอิหมัม มาเป็นประธานชุมชน หรืออะไรก็ตามนั้นเราเลือกเขาด้วยบรรทัดฐานที่ 1 เข้าใจอันอิสลาม 2 ไม่แอนตี้กับ คุณธรรมความดีและพยายามที่จะเซฟตัวเองให้ออกห่างจากความชั่ว ให้ได้มากที่สุดนั่นคือคุณลักษณะที่เราต้องการ ในสังคมหมู่มากของพวกเรา ฉะนั้น หน้าที่ของ ผู้นำ นะครับ ชุมชน บทบาทหนึ่งก็คือบทบาทของการที่เราจะต้องมี มือขวาหรือผู้ช่วยหรือผู้ที่ปรึกษา ที่เราเรียกว่านักวิชาการศาสนา ในทุกการทำงานของพวกเรา พี่น้องจะตั้งบริษัท นะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของส่งออก เรื่องของธุรกิจการค้าปลูกผักปลูกหญ้าอะไรก็ตามที่เป็นรูปของบริษัทใหญ่ๆสิ่งหนึ่งที่มันจะต้องมี ถ้าเราเป็นมุสลิม นั่นก็คือผู้ที่ดูแลเรื่องราวของศาสนาในกิจการของเรา พี่น้องอยากจะทำฟาร์มไก่ นะครับด้วยปัจจุบันนี้พี่น้องก็จะเห็นถึงอาหาร ถึง วิธีการเลี้ยง หรืออะไรก็ตามที่บางอย่างมันสวนทางออกจากอัลอิสลาม ฉะนั้นเราต้องหาผู้ที่มีความรู้เรื่องของศาสนาและมีความเชี่ยวชาญ ในธุรกิจของเราในการที่จะให้คำปรึกษา เพื่อที่จะไม่ได้สุ่มเสี่ยง กับธุรกิจที่มันขัดต่อหลักการของศาสนาอิสลามฉะนั้นหน้าที่เราคือยัสอาแปลว่า ต้องวิ่งหาต้องแสวงหา ในบริษัทเราจะมีฝ่ายไหนก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในบริษัทเรา ฝ่ายธุรการฝ่ายเลขาฝ่ายประสานงานเราต้องมีฝ่ายหนึ่งที่เรียกว่าฝ่ายดูแลเรื่องราวของบทบัญญัติศาสนาอิสลามที่เราเรียกว่าชะรีอะห์ ในการทำธุรกิจของพวกเรา นะครับหนึ่งเพื่อที่ พนักงาน ที่อยู่ในตัวของบริษัทอาจจะเป็นมุสลิมที่ยังไม่มีความเข้าใจศาสนาอิสลามมากนัก เราก็จะได้มีช่วงเวลาในการที่จะให้เขาได้เปิดโลกทัศน์ของเขาเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสนาด้วยกับคำสอน มีห้องที่จะให้เขาได้ละหมาดให้เขาได้เรียนรู้อัลอิสลาม มีชั่วโมง นะครับที่จะเปิดกว้างให้เขาถ้าทำแบบนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ย ผมเชื่อว่าบริษัทเหล่านั้นจะเป็นบริษัทที่มีบรากาศในชีวิตของพวกเรา ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำนะครับคือยัสอาอัลอุลามะ บริษัทนั้นจะต้องแสวงหานักวิชาการมาอยู่คู่กับเขา ในการทำธุรกิจ นะครับในการทำธุรกิจ หรือว่ามุสลิฮูนะ อิลาบัดริจามีอิลอัสบาบแล้วก็รวมไปถึงพนักงานแผนกอื่นๆด้วย ควบคู่กันไป แน่นอนนักวิชาการศาสนาอาจจะไม่ได้รู้เรื่องของการตลาด จะเอาสินค้าไปขายที่ไหน นะครับหรือจะรับ บุคคลเข้ามาทำงาน อาจจะมีความรู้แต่สิ่งหนึ่งที่ เขาจะได้ความรู้จาก นักวิชาการก็คือเรื่องราวของอะไรที่มันสอดคล้องกับอัลอิสลาม ในการทำหน้าที่ส่งออกในการทำหน้าที่ผลิตในการทำหน้าที่ หาวัตถุดิบนะครับซึ่งอาจจะไม่สุ่มเสี่ยงหรืออาจจะสุ่มเสี่ยงกับสิ่งที่มันต้อง ห้ามในศาสนาอัลอิสลามฉะนั้นหน้าที่เรานี่คือวิธีการตักเตือนที่ดูเหมือนจะเป็นการ ทำให้บริษัทเหล่านั้นได้เรียกว่ามีบรากาศในชีวิตของพวกเรา จึงฝากครับ กับ บริษัทที่เป็นมุสลิม นะครับที่จะทำธุรกิจรูปแบบใดก็ตามที่เป็นมุสลิม ผมเคยมีนะครับบริษัทหนึ่งที่เราเห็นอยู่นะครับที่เคยสัมผัสก็คือบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทที่ รับผลิตอะไหล่ รถยนต์นะครับที่เรียกว่าที่จับบ้างไฟในรถไฟท้ายไฟเลี้ยวอะไรก็ตาม นะครับหรือประตูที่จับประตูเปิดรถเนี่ยแต่พอเวลาเข้าไปสัมผัสครับเพราะมีฝ่ายหนึ่งเขาเรียกว่าฝ่ายชะรีอะห์ ก็คือฝ่ายศาสนา นะครับที่เขา ถูกบรรจุขึ้นมาในบริษัทของตัวเอง ในพนักงานหลังจาก ทำงานตาม หน้าที่สายงานของตัวเองก็จะมีชั่วโมงหนึ่งในแต่ละอาทิตย์นะครับ เช่นเรื่องของ การอบรมให้ความรู้ นะครับเอา พนักงานที่เป็นมุสลิม นะครับเข้ามาแล้วก็มีการเลี้ยงอาหาร มีการทำฮะลากอฮ์นะครับเรื่องของกุรอานเรื่องของการนะซีฮัต พี่น้องครับเหล่านี้ มันกำลังบ่งบอกว่าธุรกิจใดก็ตามที่มีศาสนาอยู่เคียงข้างเนี่ย ธุรกิจเหล่านั้นจะเป็นธุรกิจที่อัลลอฮ์ให้บารอกัตในชีวิต เขาจนกระทั่งเขามีโอกาสที่จะจ่ายซะกาตได้ทุกปี หลายองค์กรหลายโรงเรียนก็รับซะกาตจากคนเหล่านี้นะครับเนื่องจากเขามีคนที่จะคอยดูแลกิจกรรมอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับศาสนานี่คือวิธีการดะวะห์ ที่ ดูเหมือนจะเป็นรูปธรรม นะครับมากกว่าที่เราจะไปเชิญอาจารย์นอกเข้ามาแล้วมาบรรยายเดือนละหนเดือนละครั้งเพราะเด็ก ถ้ามีฝ่ายนี้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับในขณะที่เขาเปิดน้ำใช้ ในการอ่านละหมาดก็ดีในการทำอุตสาหกรรมก็ดีเนี่ย เราเองก็จะได้มีโอกาสสอน นะครับอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับหลักการศาสนาอิสลามเช่นเรื่องของการฟุ่มเฟือยในการใช้น้ำที่เรื่องของอามานะห์ ในการผลิตหรือแม้กระทั่งเวลา หรืออะไรก็ตามนี่คือส่วนหนึ่งที่เรากำลังจะบอกว่าทุกบริษัทเนี่ยถ้าเรามีการตักเตือนกันในรูปแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ย จะเป็นบริษัทที่หรือทีมงานที่มีบรากาศในชีวิตของพวกเรา ฉะนั้นอุลามะกับผู้รู้นะครับหรือ ในศาสตร์ต่างๆ ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันให้บริษัทเหล่านั้นได้เจริญงอกงาม ได้ทำให้หน้าที่ของตัวเองนะครับได้เจริญก้าวหน้าเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนกับพวกเราอยู่แล้วในหะดีษบทหนึ่งที่บอกว่าอัดดีนุนนะซีฮะห์ ศาสนาเนี่ยมันต้องอยู่คู่กับการตักเตือน เมื่อเราไม่มีการตักเตือนเมื่อไรศาสนามันจะไม่สมบูรณ์ เราไม่เตือนลูกภรรยาไม่เตือนสามีเพื่อนร่วมงานไม่เตือนเพื่อนร่วมงานด้วยกันในเรื่องของอามานะห์เรื่องของละหมาดเรื่องของการแต่งกายอะไรก็ตาม นะครับถือว่าไม่ใช่ศาสนาฉะนั้นนบีพูดย้ำถึง3ครั้งด้วยกันว่าอัดดีนุนนะซีฮะห์ ศาสนา ถ้าจะให้ครบสมบูรณ์ก็คือต้องมีส่วนหนึ่งจากศาสนาคือการตักเตือน ซอฮาบะห์ก็ถามท่านนบีนะครับอย่างที่เราเคยได้รับรู้กันว่าการตักเตือนเนี่ยมันเพื่อใคร นะครับมันตักเตือนกันเพื่อใครไม่ได้ตักเตือนกันเพื่อธุรกิจให้มันงามให้มันโตแต่เราตักเตือนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนียดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตักเตือนเนียดในการเตือนเพื่อให้มันได้อยู่ในกรอบของศาสนาที่เรียกว่ากิตาบีฮี ให้อยู่ในกรอบของคำสอนท่านนบี นะครับและอยู่ในกรอบของสังคมโดยรวม นะครับนี่แหละ ผลของการตักเตือน ถ้าเรามอง ในเชิงธุรกิจเนี่ย ผมเชื่อว่าธุรกิจ ตัวนั้นที่บริษัทไหนทำก็ตาม จะมีความก้าวหน้ามีความเจริญเนื่องจากเขารักษาชะรีอะห์หรือบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนหนึ่งที่เรากำลังคุยกันนะครับว่าการตักเตือนหรืออัสซุลตอน ผู้ที่มีอำนาจในสังคม นะครับผู้ที่มี อำนาจในสังคม อำนาจในชุมชนอำนาจในหมู่บ้านหรืออะไรก็ตาม เขาจะต้องมีบิตอนะนะครับบิตอนะคือ ความเฉลียวฉลาดไหวพริบ ในการที่จะเซตองค์รวมของทีมงาน เซตระบบของทีมงานนะครับเพื่อที่จะให้ มันสามารถเติบโตเติบใหญ่ไปได้นี่คือการตักเตือนที่ มันแฝงอยู่ในกิจวัตรประจำวันของพวกเรา ของศาสนานะครับ เด็กเอง นะครับหรือที่เราเรียกว่าฝ่ายวิชาการ นะครับมันต้องมีในทุกแง่มุมของชีวิตเราในการทำงาน ที่เป็นองค์กรใหญ่ๆในบริษัทห้างร้านนะครับถ้าเป็นมุสลิมเนี่ยหนึ่งเราจะสามารถดะวะห์คนได้อีกเป็นจำนวนมากสองเราสามารถสร้างความเชื่อมั่น ในศาสนาของเรา ให้กับผู้คนนะครับและพี่น้องต่างศาสนิกพอเวลาเขาเห็นบริษัทที่เขามาทำงานและเป็นบริษัทของมุสลิมแล้วมีกิจกรรมเหล่านี้มีวิธีการเหล่านี้เมื่อไหร่เชื่อว่า เขาเองก็จะไม่แอนตี้อิสลามถึงจะไม่ศรัทธาในศาสนาอิสลามแต่เขาก็จะเป็นโล่ในการที่จะปกป้องอิสลามกับคนที่พูดถึงในแง่ที่ไม่ดีนี่คือมุมมองที่เราบอกว่าการตักเตือนมีหลายรูปแบบ ในสังคมนะครับสังคมใหญ่ๆ คือสังคมที่เรากำลังพูดคุยกันนะครับถ้าวันหนึ่งเราต้องการที่จะเซตธุรกิจอะไรก็ตามขึ้นมา เราเก่งเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ตามนะครับที่มันเป็นเรื่องของทางโลกเราอย่าลืมว่าบริษัท ในบริษัทเราในทีมงานเรานั้นมันสำคัญมากกว่ากำไรที่มันได้ ถ้าบริษัทนะครับความจำเริญมันเกิดขึ้นแต่กำไรอาจจะไม่มาก แต่เชื่อว่าบริษัทนั้นอัลลอฮ์เมตตา จะทำให้ผู้คนเข้าใจศาสนาผ่านวิธีการผ่านระบบผ่านการดำเนินงานที่มันถูกต้องด้วยเหตุนี้เองการตักเตือน ที่มันจะเป็นองค์รวมให้กับพวกเรา มันจะทำให้ธุรกิจของพี่น้องมุสลิมสามารถอยู่รอด ในสังคม ท่ามกลางวิกฤต ที่แข่งแย่ง ท่ามกลางเศรษฐกิจที่มันถีบตัว นะครับในเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่ายปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งเรื่องของวัตถุดิบนะครับที่ค่อนข้างจะหายาก แล้วก็ราคาแพงฉะนั้นเราจะยืนอยู่ได้ถ้าเรามีบรากาศในชีวิตด้วยกับการที่เราเองนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับสังคม ที่พวกเรากำลัง วิ่งหาอยู่นั้น นี่คือวิธีการตักเตือนที่ถือว่าถาวรที่สุด ที่จะทำให้เราประคับประคองธุรกิจที่เรามีอยู่ได้ครับอินชาอัลลอฮ์ นั่นคือมุมมองหนึ่งที่อยากจะฝากกับพี่น้องเอาไว้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air